ตามไปดูที่บางแสนใครไปเที่ยวกันอยู่บ้างในช่วงเวลานี้ อากาศร้อนๆแบบนี้ใครๆก็อยากจะไปเที่ยวทะเลนะคะ แต่ทะเลก็ร้อนเหมือนกันนะอย่าว่าไปเที่ยวทะเลแล้วจะสบายลมยิ่งพัดยิ่งร้อนแดดยิ่งแรงด้วยเหมือนกัน แต่ว่ากรณีของชายหาดบางแสนนี่ไม่ใช่เรื่องของการท่องเที่ยวแต่จะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยเช่นกัน กรมเจ้าท่าเร่งตรวจสอบหาต้นเหตุของคราบน้ำมันชายหาดบางแสนค่ะ โดยได้ติดตามผู้กระทำผิดดำเนินการตามกฎหมายขั้นสูงสุดนะคะสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชลบุรีนะคะ ได้รับแจ้งจากผู้ประกอบการเรือในพื้นที่ชายหาดบางแสนบอกว่าเมื่อช่วงเย็นวันที่ 23 เมษายน พบคราบน้ำมันไม่ทราบแหล่งที่มาบริเวณชายหาดบางแสนตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ถูกพัดเข้าชายหาดบางแสน บริเวณหลังศาลเจ้าพ่อแสน ค่อนไปทางทิศใต้ของชายหาด มีระยะทางยาวประมาณ 200 เมตร ปริมาณน้ำมันประมาณ 150 ลิตร สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชลบุรีจึงเข้าพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็พบคราบน้ำมัน มีลักษณะเป็นน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์เก่าผสมน้ำ จึงจัดเก็บคราบน้ำมันร่วมกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองแสนสุข กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 2 ชลบุรี และเครือข่ายกู้ชีพทางทะเลฉลามขาว จนถึงปัจจุบันไม่ปรากฏคราบน้ำมันในพื้นที่เดิมและบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงโดยรอบแล้วขณะเดียวกันสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาชลบุรีเข้าพบพนักงานสอบสวน พร้อมหลักฐานแจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุข เพื่อดำเนินการกับผู้กระทำผิดตามมาตรา 119 ทวีตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย พุทธศักราช 2456 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2535 สาเหตุเบื้องต้นมาจากคาดว่ามาจากเรือที่ผ่านด้านตะวันตกซึ่งเป็นทะเล อาจมีผู้นำน้ำมันที่ใช้แล้วหรือน้ำมันหล่อลื่นเครื่องยนต์เก่าจากบนบกมาทิ้งในทะเล หรือเป็นน้ำมันที่ใช้แล้วจากเรือเอง จึงประสานสำนักงานควบคุมการจราจรและความปลอดภัยทางทะเล ตรวจสอบข้อมูลเรือที่สัญจรผ่านพื้นที่เกิดเหตุ ตั้งแต่ช่วงเช้าในวันดังกล่าว แล้วก็ย้อนหลังกลับไป1วัน เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการหาเรือหรือผู้กระทำผิดให้ได้รับโทษถึงที่สุด พร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่แล้วก็เรือตรวจการตรวจเรือเป้าหมาย เฝ้าระวังร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ชายหาดในพื้นที่ชลบุรีด้วยค่ะ